ม
แค่นั้นเอง เราก็ไปดูไปดูไปดูจนเราอ่ะโอเค
อืม
ลองมาประกอบเป็น
อืม
อืม
ตัวจิวดีกว่า
อืม
แล้วก็
อืม
ทิ้งสลุด
ออกไป
ทิ้งออกไปแล้วก็นั่งวาดรูปนักอ่าวาดรูปว่าเราฆ่าใครไปบ้าง
อืม อืม ครับ
อ๋อ
แล้วผมก็เปิด เปิดเปิดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะใช้เวลาอยู่กับอย่างเงี้ยแล้วก็เอากรรไกรอ่ะกรรไกรขาเดียวไปซื้อมามันที่แรกก็เป็นกรรไกรสองอันแหละแล้วก็มาดึงออกก็เป็นขาเดียวแล้วก็มานั่งเล่น
อืม อืม ครับ
นั่งหมุนนั่งจับจนตัวเองชินแล้วไม่ไม่กลัวกับกับคมมันอย่างเงี้ยครับ
มันพลาดบ้างไหมอะ?
อืม
มีมีครับมีหลุดมือแต่มันไม่โดนตัวเอง มันก็ไป
อืม
อ๋อ
โดนอย่างอื่น
โอเค
กระจงกระจกอะไร
โดนอย่างอื่น
โอเค
อ๋อ โดนคนอื่น
<laughs>
<chuckles> ไม่โดนมือ โดนขา
<laughs> ไม่โดนโดนขา อะไรอย่าง
ร่วง
ไม่ซ้อม
งี้เออ
ลงขา
ๆอ๋อ
ซ้อม
อ๋อโอเค
ซ้อมอืม
ซ้อมซ้อมอยู่บนห้องซ้อมอยู่บนห้องปลอดภัย
ๆๆๆอา
อา
ปลอดภัยกับคนอื่น
อืม แล้วคิดว่าโลกที่เราจำลองแล้วกันเนาะจำลองความเป็นนักฆ่า
อืม
ครับ
ของ ของตัวของจิวเองอะ แจมคิดว่ามันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบที่จิวพอใจยังอะครับ?
โลกนักฆ่าของผมเหรออืมผมรู้สึกว่ายังมีบางจุดที่ผมอยากใส่เข้าไปอยู่ครับ
อืม
พวก
อืม
อืม
detail การเล่นกับอาวุธอย่างเงี้ย
อ๋
อืม
มันจะมีแบบการควงคือ
อ
อันนี้ผมก็ซ้อมนะ ซ้อมไว้แต่ว่าพอถ่ายจริง
เออ
ๆ ก็มันมันก็ต้องตัดต้องตัดอะไรออกไปบ้าง
อ
อ
ไงครับ
ื
า แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่พี่อะสงสัยมากเว้ย
ม อืม
ตอนที่สัมภาษณ์กับ Vogue เนาะ ที่บอกว่า พี่หวอเองสอนถึงการเป็นนักฆ่า
ครับ
คือการถึงขั้นปิดปากเหยื่อ
อ๋อใช่ครับ
คืองงมากว่าเขาสอนถึงขั้นนั้นเลยเหรอ เอาจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การกำกับแล้วอะ แต่มันคือการ ทริกสอนวิธีการแบบจัดการกับคนแล้วอะ เออ
คือด้วยด้วยความว่าเรามองภาพกันคนละแบบไงครับ
เออ
คือทางผู้กำกับเขาจะมองภาพอีกแบบหนึ่งนักแสดง
ครับ
อืม
มองภาพอีกแบบหนึ่งเราตีความไปอีกแบบหนึ่งแล้วพอมันไม่ตรงกันมันก็เลยต้องปรับจูนมาว่าอ่ะโอเค
อืม
เราอยากได้ภาพแบบนี้นะ ด้วยมุมกล้องด้วยอะไรที่มันบังคับอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
อืม
ผมอาจจะแบบเดินเข้าไปถ้าสมมติตัวผมเป็นนักฆ่าผมเดินเข้าไปผมแทงเลย ผมไม่ปิดปากเพราะยังไงก็เชือดคอมันพูดไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อา
ในความคิดของผม แต่พี่บอ
ครับ
ครับ
อยากให้วิ่งเข้าไปปิดปากแล้วแทงเบาๆ
อืม
แล้วก็ค่อยปล่อยมันลงตาย
อา
คืออะไรมันจะคนละแบบกัน
ซาดิสม์เนาะ
อืม
<chuckles> ซาดิสม์เนาะ
คิดภาพตามแล้วกลัว
<chuckles> เออ <chuckles>
คนละแบบคนละแบบครับ แต่ว่าถามว่า
เออ ๆๆ
เออ
มันมันแล้วแต่สไตล์นักฆ่าเนาะอย่างที่ผม
ครับ
อืม
ไปดูแบบประวัติคนที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะฆาตกรโรคจิตอย่างเงี้ย
ครับฆาตกรต่อเนื่องอะไร
ค่ะ
ฆาตกรต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ใช่โรคจิตก็ได้
ต่าง ๆอืม ๆๆ ครับ
เขาก็จะมีวิธีการฆ่าคนละแบบ
อืม
อืม
คือเขาคิดกันคนละมุมมอง
ครับ
อืม
คนเราก็เหมือนกันผมว่าผู้กำกับกับกับนักแสดงก็ต้องมาจูนกันว่าแบบจะเอาแบบไหน
คือสอนไปถึง detail
ใช
แล้ว
่อืม
โอ้พี่หมอสอนอะไรเยอะมากครับเยอะ
เออ
อืม
มากๆแม้กระทั่งแบบเออบางครั้งเราไม่รอบคอบพอแบบสมมุติว่าเราเปิดประตูอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นผมนะผมก็จะวิ่งเข้าไปเลย
อืม
ผมก็จะไม่แบบมาห่วงปิดประตูอะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเวลา
อืม อื
ครับ
มาสืบไปบอกเฮ้ยไม่มันต้องปิดประตูก่อนเดี๋ยวคนมาเห็นมึงจะทำยังไง
ม
อืม
อา detail เล็กอืม
เนี่ยอย่างอย่าง detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมาเติมเติมกันเข้าไป
อืม อื
อืมๆ
ม
แล้วที่ผ่านมาใน ในแบบ